สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่แถวบางกะดี่นะครับ บางกะดี่เนี่ย จะมี วัดอยู่วัดหนึ่งนะครับ อ่า ก็คือจริงๆก็น่าจะชื่อวัดบางกะดี่แหละ วัดนี้นะครับอยู่ติดริมคลองนะครับ ก็น่าจะชื่อคลองบางกะดี่อีก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะพาไปดูนะครับ เส้นในแถวแถวบางกะดี่ว่าตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะ ผ่านไปถึงตรงไหนได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ อ่า ตรงนี้บางกะดี่นะครับ อ่า วัดนี้ชื่อวัดบางกะดี่นะครับ เป็นวัดที่ก็เท่าที่เห็นคือไม่มีรั้วนะครับ อืม เป็นไม้นะครับ วัดนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่จริงๆผมก็ไม่เคยมานะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอ้ วัดบางกะดี่ โอ้โห ใหญ่กว่าที่คิดนะครับ มองไปมองมานี่คือแบบ ใหญ่มากนะ พื้นที่ กว้างมาก อ่า ตอนนี้เราอยู่ในเส้นที่แบบว่าเรียบข้างวัดนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะ เอ่อ ไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวผมขอสำรวจนิดนึง อ่า ถือว่าเป็น วัดหนึ่งที่มีพื้นที่นะครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว อ่า วนดูสักหนึ่งรอบ นี้เขาบอกเข้าเขตชุมชนโปรดลดความเร็ว อ่า ชุมชนบางกะดี่ อืม อ๋อ เจอบัมเปอร์นะครับ ลุกนิดหนึ่ง ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในชุมชนนะ อ่า มีบ้านเก่าๆด้วย นี่บ้านไม้นะครับ บ้านเรือนไทยเตยเปิ้ล อืม มีบ้านเรือนไทยเยอะนะครับ แถวนี้ โอ้ โอ้มีที่ดินที่แบบเป็นที่ว่างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางตันและเดี๋ยวต้องหมุนกลับละ อ่า อืม เพิ่งเคยเห็น อืมหืม อ้าวน้องหมามาเพียบเลยนะครับตุ๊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 บ อืม แถวนี้นี่เดินทางกันทางน้ำเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ของกิน ไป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  อ้าวถ่ายรูปกันหน่อย เรียกว่าวิถีชาวบ้านแถวนี้ดีกว่า อ่า ปรับแสงลงนะครับ อืม อืม ขับเรือไปกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเดี๋ยวคงต้องขอเดินสำรวจสถานที่แป๊บหนึ่งแล้วกัน อืมช่วงนี้น้ำขึ้นพอดี ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังธรรมชาติอยู่มากเลยนะครับ อืม ขยับไปอีกนิดนึง อืม อ่า นะครับ เก็บแสงนะครับให้กับ W แปดร้อย นะครับ เข้าฉากสักหน่อย อ่า มีหมาน้อยด้วย โอเค ชุมชนบางกระดี่นะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้นี้เราวิ่งอ้อมหลังวัด เดี๋ยววันนี้เรา เดี๋ยวคราวนี้เราวิ่งผ่านทะลุเลยดีกว่า อืม อ่า น้องหมาเพียบเลยนะครับ โบสถ์สวย แต่ช่วงนี้วัดจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เออเป็นโควิดนะ ช่วงโควิดก็จะ เงียบนิดนึง อืม โอ้แถวนี้ก็เป็นจริงๆเป็นชุมชนชาวมอญนะครับ โอ้โห มีหน้าล่ะ ถ้าในเวลาปกติน่าจะมีคนมอญเยอะ อืม มีปลากระดี่เยอะนี่เองนะครับ ชุมชนมอญบางกระดี่ อืม ท้องฟ้าตรงนู้นนะครับ สวยมากเลยดูเมฆสิ โอ้โห เดี๋ยว ดูเมฆแบบ สีแบบคมมากเลยนะครับ เห็นแล้วอยากถ่ายรูป อืม อืมหือ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ W แปดร้อย ผมด้วย ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม